นี่คือบริเวณเหนือประตูน้ำของบางแก้วนะครับ ดูน้ำเป็นทะเลเลย ตอนนี้น้ำมาจาก สุโขทัย เพิ่งจะมาถึง ตรงโน้นจะเป็นเขื่อนครับที่เห็นไกลๆนั้น เป็นเขื่อนกั้นแม่น้ำยมสายใหม่ ซึ่งจะไหลไปชนกับ น้ำยมสายเก่าที่ตรงใต้ประตูน้ำของบางแก้วนะครับ บริเวณจริงๆแล้วบริเวณนี้น้ำถนนเส้นนี้ตอนที่น้ำมาใหม่ๆ น้ำล้นเลยนะครับเนี่ย น้ำจะไหลข้ามไปยังแม่น้ำสายเก่าตอนนี้ แม่น้ำสายเก่าก็ล้นอยู่นะครับ เพราะนั้น น้ำเหนือยังเยอะ คนที่อยู่แถวพิจิตรแถวนครสวรรค์แถวกรุงเทพ ก็ต้องรอรับน้ำ <laughs> เพราะน้ำมันเยอะจริงๆครับ น้ำจากสุโขทัยเพิ่งมาถึงเลิก ข่าวว่า แถวศรีสำโรงแถวนั้นก็ น้ำก็เยอะนะ ยังมาไม่ถึง ปีนี้คงจะแย่หน่อย ที่ประตูคลองบางแก้ว น้ำมันขึ้นมาน้ำมาจากสุโขทัยเพิ่งจะมาถึง ตอนนี้ที่บางระกำน้ำขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูท้องทุ่งเป็นทะเลไปเลย นั่นคือช่วงแม่น้ำยมสายเก่ากับสายใหม่รวมกัน จากนี้ก็จะเข้าพิจิตร และ แถวนครสวรรค์แถวนั้นก็เตรียมรับน้ำต่อไปนะครับ น้ำจากสุโขทัยยังไม่หมดนะ ยังมาเรื่อยๆ น้ำไม่แห้งง่าย เมื่อคืนพิษณุโลกก็ฝนตกนะ เมื่อคืนฝนตก ตกหนักเหมือนกันเกือบชั่วโมงอ่ะ โอ้ปีนี้น้ำคงจะยืดยาว ตอนนี้น้ำมาจาก สุโขทัย เพิ่งจะมาถึง แม่น้ำสายเก่าก็ล้นอยู่นะครับ เพราะนั้น น้ำเหนือยังเยอะ คนที่อยู่แถวพิจิตรแถวนครสวรรค์แถวกรุงเทพ ก็ต้องรอรับน้ำ <laughs> ครับนี่คือ ด้านใต้ประตูน้ำนะครับ ข้างหน้านั่นคือแม่น้ำยมสองสาย ไปรวมกันแล้วก็ไหลไปที่พิจิตร ตรงนี้คือ เหนือประตูน้ำนะครับ เหนือประตูน้ำนี่น้ำล้นนะครับดูฝั่งโน้น น้ำขาว น้ำขาวทั้งท้องทุ่ง เหนือประตูขึ้นไปก็ขาวครับ ครับ ครับ นี่เป็นบริเวณ ใต้ คลองใต้สะพาน นี่คือบริเวณใต้ประตูน้ำของบางแก้วนะครับ ที่เห็นต้นตาลไกลๆนู้นนะครับ นั่นคือหลังคาที่ว่าการอำเภอบางระกำนะครับ คือข้ามแม่น้ำไป อยู่ฝั่งแม่น้ำฝั่งโน้น แต่ที่ตลาดหรือว่าที่ว่าการอำเภอนั้นน้ำไม่ท่วมนะครับ จะท่วมเฉพาะฝั่งนี้เท่านั้น ดูน้ำไหลระบายไหลไปเรื่อยๆ เป็นทะเลเลยนะเอาเรือวิ่งได้สบายเลยเนี่ย เหนือประตูน้ำที่ฝั่งนี้เหนือประตูน้ำนะครับ เหนือประตูน้ำอีกไกล ไป การครับ ไปติดเขตอำเภอเมืองโน่นนะครับ น้ำเยอะมาก ข้างหน้านั่นคือสะพานที่ข้ามแม่น้ำยมไปอำเภอบางระกำนะครับ พอข้ามไปก็ถึงอำเภอเลย นี่ เป็นทางเข้าไปประตูน้ำคลองบางแก้ว ที่ไปดูมาสักครู่นะครับ ส่วนบริเวณนี้คือ ทุ่งนา เหนือ ประตูน้ำนะครับดู ริมถนน น้ำมันแห้งไปแล้วนะแห้งไปนิดนึงแล้วตอนนี้ น้ำเพิ่งมาจากสุโขทัยนะครับดูบ้าน ก็อีกเยอะครับ ดูนี่ สูงมาไกลเลยนะครับ ท้องทุ่ง เป็นทะเลไปแล้ว นี่คือ ชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมบ้านแล้วก็ต้องย้ายขึ้นมาอยู่ ตรงตีนสะพานบางระกำนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วก็จริงแต่ว่า พอแห้งแล้วมันขึ้นมาใหม่ ยังลงไปอยู่ในบ้านไม่ได้นะครับ ฝั่งที่อยู่ใต้สะพานนั้นน้ำท่วมหมดเลยนะครับ น้ำท่วมแบบนี้เลย นี่คือริมถนน สายบางระกำพิษณุโลกนะครับ ดูน้ำ ในท้องทุ่ง เต็ม โน่นก็เป็นบ้าน ท่วมไกลครับ ครับนั่นเรามาจากบางระกำนะครับ ฝั่งนี้ก็ท่วมนะครับ สองฝั่งข้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำที่บางระกำยังเยอะนะครับ ยังอีกเยอะ ตรงนี้ก็อีกช่วงหนึ่ง ช่วงระหว่างกึ่งกลาง บางระกำพิษณุโลกนะครับตรงนี้น้ำก็ยังเยอะ เต็มท้องทุ่งเลยนะครับ ดูฝั่งโน้นก็เหมือนกัน ข้ามไปฝั่งโน้นก็ น้ำยังเยอะเต็มอยู่เหมือนกัน นี่จะเข้าพิโลกนะครับ ด้านนี้ เดี๋ยวไปดู ก่อนที่จะเข้าพิโลก น้ำก็ยังเต็มทุ่งอยู่นะครับ นี่ตอนนี้น้ำ ไหลทะลักนะครับ มาจากบางระกำนะครับ มาจากท้องทุ่งนา ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับมันล้นมาแล้วก็ จะไหลลงมา ลอดสะพาน น้ำมามากขึ้นนะครับ เมื่อวันก่อนมาดูน้ำยังไม่มากขนาดนี้นะ วันนี้น้ำ จากสุโขทัยมาถึง ดูแล้วมากขึ้น นะข้ามไปดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็ยังขาวเป็นทะเลอยู่เลย ช่วงนี้ จะเข้าเขตพิษณุโลกแล้วนะครับ ใกล้เข้าไปแล้ว แต่พอเลยสะพานนี้ไปก็จะถึงเขตพิษณุโลกนะครับ แถบนี้ยังเป็นเขตบางระกำนะดูน้ำ ดูเสาไฟฟ้า ดูเสาไฟฟ้า ถนนเข้าไปนะครับ เข้ามาในหมู่บ้าน แต่หมู่บ้าน ข้างในน้ำท่วมแล้วนะ ข้างนอก ก็ บางคนถมสูงก็พอรอดได้ ครับนี่ น้ำช่วง ก่อนถึงพิษณุโลกนะครับ